ความเสียใจ ที่ฉันซ่อนเอาไว้ เก็บมันอยู่ข้างใน ว่าฉันรักเธอแค่ไหน สวัสดีค่ะ พิมณิชญาจาก The Star Idol ค่ะ จากค่าย One Music ค่ะหลังจากที่ได้เข้าวงการเหรอคะ
เออมีซิงเกิลเออหลังจากผ่านการประกวดมาเลย
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกกับชีวิตนะคะ เพราะว่าเหมือนมันเป็นมันมีหลายอย่างที่พิมไม่เคยทำแล้วก็เป็นเหมือนความฝันในวัยเด็กที่ว่าแบบเออตั้งแต่เด็กเราอยากลองเป็นศิลปินดูสักครั้ง พอได้เข้ามาจริงๆ ก็เลยรู้สึกว่าแบบสนุกอะแล้วพิมมี passion กับการร้องเพลงด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่าสนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ เหมือนได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก
ความรู้สึกตอนประกวดเป็นไงบ้างกับตอนนั้นตอนที่เป็นนักนักร้องนักร้องประกวดกับตอนมาเป็นนักร้องจริงๆอ่ะ
อุ้ย ต่างกันเลยอะตอนประกวดเครียดมาก <laughs> คือจริงๆแล้วคือเหมือนก่อนที่จะมาถึงจุดเนี้ยพิมก็เครียดมาแบบพิมก็เคยไปประกวดเวทีนู้นเวทีนี้ แต่ว่าพอมาเดอะสตาร์ค่ะ คือตอนแรกที่ส่งคลิปแบบคือพิมอะเอาความแปลกเข้าสู้ คือตอนแรกไม่คิดว่าจะติดก็คือถ่ายตัวเองในกระจกร้องเพลง แล้วทีนี้พอติดเข้ามาค่ะ ก็เลยต้องเริ่มซ้อมหนักมากขึ้น เพราะว่าจริง ๆ แล้วพิมอะก็คือเป็นเด็กที่ร้องเพลงได้ประมาณหนึ่งแต่ว่าก็ยังมีอีกหลาย ๆ อย่างเลยที่ต้องฝึกฝน ไหนจะทักษะการเต้นหรือว่า performance อีกที่ว่าเราอาจจะไม่ได้แข็งแรงเท่าหลาย ๆ คนที่เข้ามา ก็เลยต้องฝึกหนักเป็นพิเศษ ช่วงนั้นก็จะเครียดมากค่ะ ช่วงนั้นก็ผอมลงเยอะเลยค่ะ ใช่
ทีมงานการประกวดรายการนั้นมันให้อะไรกับตัวทีมเอง
จริงๆพิมรู้สึกโตขึ้นนะคะ หลังจากไปรายการนั้นเพราะว่ามันเหมือนพิมได้เจอกล้องได้เจอผู้คน แล้วก็ได้รับประสบการณ์ใหม่ ๆ แล้วก็มีพี่ๆในค่ายค่ะสอนด้วย เวลาไปร้องเพลงหรือแม้กระทั่งในรายการค่ะ ได้เจอกับพี่ลีเดีย พี่ยง พี่นนท์พี่หนุ่มค่ะ เขาก็จะคอยให้ advice คอยให้คำปรึกษาที่ดีตลอดใช่ค่ะ
จากจุดนั้นเราใช้ใช้เวลาอีกเท่าไหร่กว่าถึงจะมีซิงเกิลที่เป็นของตัวเอง
อืมจริงๆแล้วพิมรู้สึกว่าเป็นโชคดีของทั้ง แปด คนเลยที่เหมือนพี่บอยค่ะ คือช่วยให้ทุกคนได้มีซิงเกิลเป็นของตัวเอง แต่ทีเนี้ยทุกคนก็ต้องทำ part แล้วก็สิ่งที่ตัวเองได้รับมาให้ดีที่สุด ซึ่งพิมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ว่าแบบพอได้รับโจทย์มาพิมก็พยายามไปฝึกซ้อม แล้วก็พยายามออกแบบพยายามคิดกับพี่อู๋เดอะเยอที่เป็น produce ว่าแบบเฮ้ยเราชอบแนวเพลงประมาณนี้ เราขอเป็นแบบเพลงที่มีกลิ่นอายความเป็นพิมได้ไหมเพลงที่จะแสดงยังไงก็ได้ให้คนได้เห็นว่าพิมอะเป็นคนแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้เพลงนี้ออกมา
พิมซิงเกิลนี้ชื่อว่าพิม
ค่ะซิงเกิลแรกของพิมนะคะก็ชื่อเพลงว่า Make Up ค่ะ
อ่ะเล่าที่ เล่าที่มาที่ไปของ Make Up ให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะก็ makeup นะคะแปลว่าเครื่องสำอาง ซึ่งอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ถ้าเจอพิมครั้งแรกนี่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าแต่งหน้าสีผมแต่งตัวจัดจ้านมากค่ะ ก็จะดูเป็นสาว fierce คนก็จะมองว่าเฮ้ยเป็นคนที่แบบดูมั่นใจในตัวเองมากๆ แต่ว่าพิมอะทำเพลงนี้ออกมาคือคุยกับพี่อู๋คือพี่อู๋เขาก็ไปดูไลฟ์สไตล์ใน ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ แล้วเขาก็เหมือน feel ประมาณว่าเอ้ยตัวจริงคุยง่าย คุยง่ายกว่าในรูปตอนแรกนึกว่าแบบจะทำงานด้วยยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยเหมือนต้องการให้คนเห็นว่าจริงๆแล้วพิมอะก็คือเป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาคนนึงเลยที่ถึงภายนอกอะจะดูแรงดู fierce อะไรแต่ว่าจริงๆแล้วข้างในก็คือเป็นวัยรุ่นธรรมดาคนหนึ่งก็คือคุยปกติลันลาใช่
เพลงนี้มันมาจากตัวตนจริงๆของพิมเลยใช่ไหมหรือยังไง
ใช่ครับใช่เป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนเพลงเป็นเป็นเหมือนเพลงที่ทำออกมาเพื่อพิมพ์เป็นเหมือนเนื้อเรื่องของพิมพ์เลยก็ว่าได้ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วตอนที่อยู่ในรายการค่ะถ้าถามทุกคนอะทุกคนจะบอกเลยว่าพิมพ์อะเป็นคนที่ขี้แงที่สุดในแปดคนทั้งๆที่แบบก็โตเกือบที่สุดนะแต่ว่าขี้แงเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนแบบ อ่อนแอนะคะเป็นคนเปราะบาง
เพลงนี้มันเป็นเพลงแนวไหนอะไรยังไงทำนองยังไงหรือยังไง
ค่ะเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงแนว อาร์ แอนด์ บี ที่มีกลิ่นของความเป็น trap นะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่เคยฟังเพลงแนวนี้ ก็เลยอยากให้ทุกคนอะลองไปฟังดูไปดู เอ็ม วี ก็ได้เพราะว่า fierce มากแล้วทุกคนจะต้องตะลึงนะคะใช่
มันเป็นแนวใหม่หรือแปลกใหม่เลยเหรอในความรู้สึกของพิม
คือ มันมันอาจจะไม่ใช่แนวใหม่ แต่มันเป็นแนวที่คนไทยอาจจะยังไม่ค่อยได้ทำอาจจะเป็นมีความแปลกใหม่ตรงที่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นนักร้องผู้หญิงด้วย แล้วก็ใส่กลิ่นความเป็น trap ซึ่ง trap มันเป็นแนวเพลงที่มีมาตั้งแต่ปี สองพัน ที่อเมริกาค่ะ ก็ส่วนใหญ่คนที่อินก็จะเป็นคนที่ชอบเพลงแนวนี้จริงๆ ใช่ค่ะ ก็เลยอยากให้ทุกคนลองไปฟัง เพราะว่าพอพิมพ์ผสมความเป็น อาร์ แอนด์ บี ลงไปมันก็ฟังง่ายขึ้น
ยากง่ายขนาดไหนสำหรับเพลงนี้สำหรับในตัวในฐานะเป็นนักร้องเจ้าของเพลง
ถ้าวิธีการร้องของเพลงนี้เอ่อพิมพ์ขอใช้คำว่ายากในระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนก็พยายามลองร้องตามดูแล้วเขาก็บอกพิมพ์ เราไม่สู้ แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นถ้าฝึกซ้อมดีๆ แต่ว่ามันแค่อาจจะมีตรงที่ว่าเป็นแบบช่องเสียง range เสียงที่ว่าเวลาต่ำก็อาจจะต่ำมาก สูงก็จะสูงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอาจจะต้องกะน้ำหนักดีๆเวลาร้อง แต่ว่าถ้าฝึกบ่อยๆก็ทำได้ทุกคน ค่ะก็คือได้พี่อู๋เดอะเยอค่ะ เป็นคน produce แล้วก็เป็นคนแต่งเนื้อร้องให้ด้วย อ้างอิงมาจากพิมพ์ที่ไปคุยกับพี่อู๋นะคะ เมามอยกัน แล้วก็ดูไลฟ์สไตล์ ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าถามพิมพ์พิมรู้สึกว่าพี่อู๋ทำเพลงออกมาได้ตรงใจมาก เพราะว่าเหมือนเนื้อเพลงอะเนื้อหาดีมาก คืออยากให้ทุกคนลองไปนั่งอ่านดู เพราะว่าฟังแล้วอาจจะฟังไม่รู้เรื่องก็ไปอ่านเนื้อด้วย <laughs> ว่าแบบ <laughs> ไปไปไปอ่านเนื้อว่าแบบเฮ้ยเพราะว่าพิมรู้สึกว่ามันมีหลายคนที่จะเข้าใจแล้วก็รู้สึกพิมพ์จริงๆ รู้สึกเหมือนกันใช่ค่ะ
มันมีจุดเด่นตรงไหนเพลงนี้เพลงในฐานะนักร้อง
จุดเด่นที่สุดนะคะ ถ้าถ้าถามในเรื่องของ เอ็ม วี คือหนูเปลี่ยนถึง สี่ ชุดนะคะ ก็คือแต่งหน้า
เออ
สี่ ลุค เปลี่ยนผม สี่ ครั้งนะคะ แล้วก็มีชุดหลาย ๆ ชุดเลยก็ มันเป็นเหมือนเนื้อเรื่องมันก็จะเป็น feel เหมือนกับว่าเฮ้ยมาเจอแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นแบบมีความดราม่าใช่ก็จะมีการดำเนินเรื่องที่แบบแปลกหูแปลกตานะคะแล้วก็สีสันจัดจ้านค่ะส่วนในเรื่องของเนื้อร้องก็อย่างที่บอกไปว่าเนื้อหาค่อนข้างดีถึงดีที่สุดนะคะแล้วก็ที่น่าสที่น่าติดตามอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือพิมพ์เล่น เอ็ม วี เองใช่พอเล่น เอ็ม วี เองมันก็เลยว้าวขึ้นมาอีกเพราะว่ามันเหมือนแบบ จากที่เราเห็นว่ามันเป็นเพลงของเราอ่ะมันชัดแล้วพอเราเล่น เอ็ม วี ออกมาแล้วพอ เอ็ม วี ทำทุกอย่างเสร็จสรรพปุ๊บมันก็กลายเป็นว่าแบบเฮ้ยเราเห็นภาพชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบอินมากยิ่งขึ้นในในตัว เอ็ม วี ในการร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคุยกับพี่อู๋เรื่อง Line Ad-lib Line ร้องอะไรอย่างเงี้ยที่พี่อู๋บอกเอ้ยลองทำดูส่วนส่วน เอ็ม วี ค่ะก็อาจจะเป็นเรื่องของการแสดงมากกว่าที่เราต้องไปฝึกฝนมาว่าแบบเฮ้ยฉากเศร้าต้องเศร้ายังไงเพราะว่าจริงๆแล้วต่อให้มันเป็นเพลงเศร้าค่ะแต่ว่าตอนที่อัดหนูไม่ได้เศร้าอยู่ไงหนูก็แบบพยายามบิ้วแบบเฮ้ยพิมพ์พิมพ์พิมพ์เจอแฟนเก่านะแต่พิมพ์ไม่เคยมีแฟนนะแต่พิมพ์เจอแฟนเก่านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ทำการบ้านมาหนักอยู่ค่ะแต่ว่าก็ พอได้เห็น เอ็ม วี ครั้งแรกก็ตื้นตันนะหนูแบบเฮ้ยไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พิมปล่อยมาทั้งเป็นทั้งตัวเพลงตัว เอ็ม วี
ค่ะใช่เพราะก็จริงๆเราปล่อยตอนต้นเดือนเมษาเนี่ยแหละค่ะ
เป็นไงบ้างฮะกับกระแสตอบรับที่มัน
ค่ะกระแสตอบตอบรับถือว่าดีนะคะเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเพลงแรกของพิมพ์ด้วยอะไรเงี้ยพิมก็เลยมองว่าเออแบบคนก็เหมือนทยอยเข้ามาดูแล้วตอนเดินห้างเนี่ยก็มีคนรู้จักแล้วอะก็เขินนิดนึงเวลาเจอคนก็จะพิมพ์แบบอันนี้จำหนูได้ด้วยเหรอคะอะไรเงี้ยค่ะใช่
คอมเมนต์จากคนรอบข้างเป็นไงบ้างครอบครัวพ่อแม่อะไรเงี้ย
จริงๆเราทุกคนอะบอกว่าเพลงดีมากแต่ว่าคุณพ่อค่ะคุณพ่อบอกว่าเนี่ยบ้าสชอบตอนพิมพ์หน้าสดมากกว่าเพราะว่าแบบมันดูโตเกินเขาเหมือนเขาทำใจไม่ได้อะคือเขาลูกเขาเขาว่าลูกยังเป็นเด็กอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าเขาก็บอกว่าเอ้ยแต่ชอบนะมันแบบดูอินเตอร์มากคือพ่อหนูเขาก็ จบที่อเมริกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะชอบแนวนี้แต่ว่าแค่ติดตรงที่ว่าแบบอยากเห็นลูกหน้าสดบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่
อยากรับบอก
อยากเอออยากแบบเห็นลูกน่ารักสดใส
เพื่อนเพื่อนว่าไงบ้างหน่อยเพื่อนเพื่อนในกลุ่มสไตล์นอกวงการอะไรเงี้ย
โอ้โหเพื่อนแบบส่งอีโมจิไฟมาเต็มเลยค่ะแบบโอ้โหเลิศไม่ไหวเลิศมากแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็แบบ ก็ธรรมดาค่ะเพื่อนๆพิมพ์นิชสักอย่างใจอ่ะอยากลองทำเพลงที่ตัวเองเป็นคนแต่งเองบ้างซึ่งหนูก็ฝึกแต่งเพลงอยู่บ้างเพราะว่าตอนประกวดอยู่ในรายการอ่ะหนูก็แต่งแรปเองอะไรเองแต่ว่า พอออกมาค่ะมีช่วงหนึ่งหนูติดโควิดหนูไม่มีอะไรทำหนูอยู่โรงพยาบาลหนูเบื่อหนูก็นั่งแต่งเพลงเองก็เลยคิดว่าอาจจะมีการปล่อยเพลงที่ตัวเองแต่งเองลงในช่องทางของ YouTube ของตัวเองก็ฝากติดตาม
แต่งไว้แล้ว
แต่งไว้แล้วค่ะสองเพลง
เป็นเพลงยังไงเป็นเพลงเป็นเพลงช้าหรือเป็นเพลงเร็ว
เป็นเป็นเป็นเพลงช้าแล้วก็มี medium ค่ะก็จะเป็น feel แบบมี groove อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะมีอันนึงเป็นแบบเพลงแบบสดใสน่ารักอยากลองเปลี่ยนแนวดู ใช่
จริงๆตั้งใจจะปล่อยตอนไหนเพลงที่จะแต่งเอง
จริงๆแล้วต้องรอแบบ mix ดีๆอะไรเงี้ยคือหนูก็ลองแต่งไปมั่วๆซั่วๆแต่ว่าก็พยายามแบบถามเพื่อนอะไรเงี้ยที่ว่าแบบเออเก่งด้านนี้ว่าแบบเออโอเคไหมแล้วบางครั้งภาษาไทยหนูก็ไม่ได้แข็งแรงไม่ได้สวยใช้คำสวยงามอะไรเงี้ยค่ะก็เลยให้เพื่อนแบบช่วยขัดเกลาอยู่ขัดเกลาขัดเกลา
เราในเรื่องของทำนองดนตรีมีคนมีคุณมาช่วยไหมมีคุณแบบเอ้ยมาช่วยดูช่วยอะไรให้
ดนตรีจริงๆแล้วพิมพ์อะดูคือพิมพ์อะจะไปฟังพวก free beat ใน YouTube ก็คือค้นหาเองหมดเลยก็คือตอนนั้นคือมันเหมือนแบบมีอารมณ์แบบอินแบบฉันต้องแต่งเพลงให้ได้วันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนไปฟังพวก free beat หรือว่าไปลองฟัง beat ดูแล้วก็มีมีเพื่อนที่ทำ beat เก่งๆเหมือนกันนะคะก็เลยกะว่าถ้าเกิดว่าหนูแต่งเนื้ออะไรเสร็จเรียบร้อยจริงๆแบบ finalize แล้วก็อาจจะแบบบอกเพื่อนว่าเออแบบอยากได้ beat เป็นแนวนี้ซึ่งแนวก็จะไม่ไม่ต่างจากเดิมมากคือมีคงความเป็น อาร์ แอนด์ บี อยู่แต่อาจจะเพิ่มความเป็น soul ความเป็นแจ๊สความบลูเข้าไป
เราเป็นแนวเพลงสมัยใหม่หมดเลยนะ
ใช่ค่ะจริงจริงๆแล้วก่อนหน้านี้หนูร้องเพลงแจ๊สมาก่อนหนูส่งเพลงแจ๊สประกวดค่ะแต่ไม่รู้ว่าตอนเข้ามาแล้วเป็น
ยุค เออ
อาร์ แอนด์ บี เฉยเลยก็เลยงงนิดนึงค่ะยังไงก็ฝากติดตาม เอ็ม วี นะคะเพลง Make Up นะคะสามารถไปดูได้ที่ YouTube แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มเลยในสตรีมมิ่งนะคะแล้วก็ใครที่อยากติดตามพิมพ์เพิ่มเติมก็สามารถติดตาม ไอ จี หรือว่าช่อง YouTube ของตัวเองนะคะชื่อช่องว่าพิมนิชนะคะ P I M N I T C H H นะคะและใครนะคะที่อยากเห็นความแปลกประหลาดแล้วก็ความสดใสของพิมใน TikTok นะคะก็สามารถติดตามได้ชื่อว่า at pimnitch the b x t c h นะคะก็ฝากไปดูกันเยอะๆนะคะ